ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับก็เจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับสำหรับการเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ในเนื้อหาวิชาฟิสิกส์นะครับก็นักเรียนครับในครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วในเรื่องของประจุไฟฟ้าใช่ไหมครับเราได้เรียนถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติของไฟฟ้านะครับกฎอนุรักษ์ประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าว่าประจุไฟฟ้ามีชนิดใดบ้างมีกี่ชนิดครับสองชนิดคือประจุบวกแล้วก็ประจุลบนะครับอำนาจทางไฟฟ้า มีอยู่สามลักษณะคือหนึ่ง ไม่มีอำนาจไฟฟ้าหรือว่าเป็นกลางนะครับกรณีประจุบวกเท่ากับประจุลบ สอง อำนาจไฟฟ้าที่เป็นบวกคือเมื่อกรณีที่มีโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอนใช่ไหมครับก็จะมีอำนาจไฟฟ้าเป็นบวกหรือประจุบวก ต่อมาอำนาจไฟฟ้าเป็นลบหรือประจุลบ เกิดขึ้นในกรณีที่มีจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนใช่ไหมครับนั่นคือประจุที่เราเรียนมาแล้วใน ครั้งที่ผ่านมานะครับคราวนี้ครับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่สองครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าการทำให้วัตถุที่เป็นกลางเกิดประจุไฟฟ้าครับ การทำให้วัตถุที่เป็นกลางเกิดประจุไฟฟ้านะครับ เกิดได้ด้วยกันอย่างน้อยสามวิธีด้วยกันเกิดขึ้นอย่างไรได้บ้างครับ อ่านักเรียนลองนึกก่อนครับ อันแรกครับคือการขัดสีกันนั่นเอง วันนี้มาสเตอร์มีตัวอย่างการทดลองให้นักเรียนดูนะครับเราไปดูตัวอย่างการทดลองเลยครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้มาสเตอร์จะมาทำการทดลอง เรื่องการทำวัตถุที่เป็นกลางนะครับให้เกิดประจุไฟฟ้านะครับ วันนี้มาสเตอร์ได้จัดการทดลองเล็กๆขึ้นมานะครับเพื่อสาธิตให้นักเรียนได้ดูนะครับ โดยอุปกรณ์วันนี้ที่มาสเตอร์นำมานะครับสิ่งแรกครับอันนี้คือ ผ้าสักหลาดนะครับ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ ต่อมาสองครับเป็นแผ่นใสนะครับ ครับอันนี้เป็นแผ่นใสต่อมา สามนะครับเป็น เศษกระดาษครับที่มาสเตอร์ก็ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เรามาเริ่มทำการทดลองครับโดยอันแรกครับมาสเตอร์จะลองนำตัวแผ่นใสนะครับ อันนี้แผ่นใสที่นำมาเลยครับยังไม่ทำอะไรเลยครับเอาลอง ติดลงไปทาบลงไปในกับตัวของเศษกระดาษนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าไม่เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่มีเศษกระดาษติดขึ้นมาบนแผ่นใสนะครับ ต่อมา มาสเตอร์ลอง นำเอา ผ้าสักหลาดที่เตรียมไว้นะครับลองขัดเข้าไปครับ ลองขัดไปที่แผ่นใส แล้วเดี๋ยวเราจะมาสังเกตดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับ คราวนี้เรามาลองดูใหม่อีกครั้งครับว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ ปรากฏว่ามีเศษกระดาษติดขึ้นมาบนแผ่นใสครับ เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้แสดงว่าอะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อเรานำผ้าสักหลาดไปขัดกับแผ่นใสครับ มันทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประจุระหว่างแผ่นใสกับผ้าสักหลาด ทำให้ตอนแรกที่แผ่นใสเป็นกลางทางไฟฟ้า เมื่อเรามาขัดสีก็กลายเป็นวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าครับ จึงสามารถดูดเศษกระดาษขึ้นมาได้นะครับ ทั้งๆที่ตอนแรกไม่สามารถดูดได้ใช่ไหมครับ อันนี้นะครับก็เป็นการทดลองเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นักเรียนสามารถทดลองเพิ่มเติมได้นะครับ เช่น นอกจากนำแผ่นใสเนี่ยสามารถลองนำหวีนำไม้บรรทัดหรือนำท่อ พี วี ซี ลองมาขัดสีกับเช่นผ้าสักหลาดผ้าแพรหรือผ้าขนสัตว์ แล้วลองมาทดลองดูนะครับว่าการขัดสีสามารถทำให้วัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าเกิดประจุไฟฟ้าได้จริงไหม โอเคครับ ก็แล้วเดี๋ยวพบกันในการทดลองครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับโอเคครับนักเรียนจากการทดลองเมื่อกี้ที่ผ่านมา นั่นคือการเกิดประจุไฟฟ้าจากการขัดสีครับ การเกิดประจุไฟฟ้าจากการขัดสีคืออะไร คือการที่นำวัตถุที่เป็นกลางสองชนิดครับ มาขัดสีหรือถูกัน โดยเมื่อมีการขัดสีกันครับ ก็จะทำให้เกิดการถ่ายเทของประจุไฟฟ้า ก็คือประจุอะไรนั่นเอง อิเล็กตรอน ระหว่างวัตถุทั้งสองครับ เมื่อเรานำมาขัดสีกันดูตัวอย่างจากลูกโป่งและผ้าไนล่อนครับ ตอนแรกลูกโป่งเป็นกลางทางไฟฟ้า ผ้าไนล่อนเป็นกลางทางไฟฟ้าครับ เมื่อนำมาขัดสีกัน เกิดการถ่ายโอนของประจุระหว่างผ้าไนล่อนกับลูกโป่ง ทำให้ลูกโป่งมีประจุเป็นลบ และผ้าไนล่อนมีประจุเป็นบวกครับ เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้แล้วนะครับว่าเมื่อนำวัตถุมาขัดสีกัน จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าเกิดขึ้น แต่มากกว่านั้นครับนักเรียนเราพบว่าเราสามารถบอกได้เลยครับว่าเมื่อนำวัตถุสองชนิด หรือว่าคู่ใดคู่หนึ่งมาขัดสีกัน มาถูกัน บางชนิดจะมีประจุเป็นบวก บางชนิดจะมีประจุเป็นลบ การมีประจุเป็นบวกและเป็นลบของวัตถุ เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ นี่คือตารางแสดงการเรียงลำดับวัตถุที่ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตโดยการถู หรือว่าการขัดสีนั่นเองครับ โดยลำดับที่มีเลขน้อยนะครับ หรือเลขต่ำๆจะสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายครับ มาดูครับอะไรสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายที่สุด ลำดับหนึ่งเลยครับ ผ้าขนสัตว์ครับ ผ้าสักหลาดเชลกยางไม้เรียงลำดับมาเรื่อยๆครับ และสิ่งที่เสียอิเล็กตรอนยากที่สุดก็คือ ยางแข็งครับ คราวนี้เมื่อเรานำมาขัดสีกันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อเรานำวัตถุสองอย่างมาขัดสีกันครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อมาสเตอร์นำแท่งอำพันซึ่งอยู่ในลำดับที่สิบครับ มาถูด้วยผ้าขนสัตว์ที่อยู่ในลำดับที่หนึ่ง ผ้าขนสัตว์มีลำดับเลขต่ำกว่าใช่ไหมครับ เลขต่ำกว่าคืออะไรนะครับ สูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่า ดังนั้นผ้าขนสัตว์ก็สูญเสียอิเล็กตรอนให้กับ แท่งอำพันครับ แท่งอำพันจึงมีประจุเป็นลบ ผ้าขนสัตว์มีประจุเป็นบวกครับ แสดงว่าประจุอิเล็กตรอนจากผ้าขนสัตว์ถ่ายเทไปยังแท่งอำพันนั่นเอง ต่อมาตัวอย่างที่สองครับ ถ้ามาสเตอร์นำท่อ พี วี ซี ซึ่งอยู่ในลำดับที่สิบเอ็ด มาถูด้วยผ้าสักหลาดซึ่งอยู่ในลำดับที่สอง นักเรียนลองคิดสิครับ อะไรน่าจะเป็นบวก อะไรน่าจะเป็นลบครับ คำตอบก็คือ ผ้าสักหลาดต้องมีประจุเป็น บวกครับ เพราะผ้าสักหลาดสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่าท่อ พี วี ซี นั่นเอง เมื่อนำมาขัดสีกันหรือมาถูกัน ผ้าสักหลาดก็จะสูญเสียอิเล็กตรอนให้กับท่อ พี วี ซี ครับ พอเข้าใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหลักการจำจำง่ายๆครับ ตัวเลข ต่ำ ลำดับน้อยๆสูญเสียอิเล็กตรอนง่ายจะมีประจุเป็นบวก ลำดับสูงๆสูญเสียอิเล็กตรอนได้ยากก็รับอิเล็กตรอนได้ง่าย จึงมีประจุเป็นลบครับ นี่คือการทำให้วัตถุที่เป็นกลางไฟฟ้าเกิดประจุวิธีการแรกครับ วิธีที่สองครับ การสัมผัสครับ โดยการนำวัตถุอื่นครับที่มีประจุไฟฟ้าอิสระ แล้วมาแตะกับตัวนำที่เราต้องการครับ มันจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าอิสระเกิดขึ้น โดยมันจะเกิดการถ่ายเทประจุอิสระระหว่างกันจนกระทั่งมีความต่างศักย์เท่ากันครับ ย้ำนะครับ จนมีความต่างศักย์เท่ากันไม่ใช่ประจุเท่ากันครับ ฉะนั้นการถ่ายเทประจุให้กันและกันนั้น เกิดขึ้นจาก จากอะไรครับ การถ่ายเทประจุให้กันจะเกิดขึ้นจาก การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน จากรูปนะครับมาสเตอร์นำวัตถุที่มีประจุอิสระเป็นบวกครับ นำมาแตะกับวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าเกิดอะไรขึ้น อิเล็กตรอนจากวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าก็จะไหลไปจับคู่กับประจุบวกในวัตถุที่มีประจุอิสระนะครับ ต่อมาอีกอันหนึ่งครับ สมมุติ มาสเตอร์นำ วัตถุที่มีประจุอิสระเป็นลบมาแตะกับวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าบ้าง เมื่อมาสเตอร์นำวัตถุอิสระที่มีประจุเป็นลบมาแตะกับวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้า อิเล็กตรอน จาก วัตถุที่มีประจุอิสระก็จะถ่ายเทมายังวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าครับ จนทำให้วัตถุทั้งสองมี ประจุเป็นลบนั่นเอง และถ่ายเทจนกระทั่ง มีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันครับ ประจุต้องเท่ากันไหมครับ ประจุไม่จำเป็นต้องเท่ากันครับ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ดังนี้ครับว่า หนึ่ง ประจุอิสระที่ตัวนำได้รับครับ จะเป็นประจุชนิดเดียวกับ ชนิดของประจุไฟฟ้าบนตัวนำที่มาสัมผัสเสมอ ขอครับ เมื่อสัมผัสกันแล้วนะครับ ตัวนำทั้งสองต่างมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันครับ คอครับ ประจุอิสระที่ตัวนำทั้งสองมีภายหลังจากนำมาสัมผัสกันแล้ว จะมีจำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับความจุไฟฟ้าของตัวนำทั้งสองครับ ซึ่งความจุไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนกันในตอนท้ายนะครับ งอครับ ประจุไฟฟ้ารวมทั้งหมด บนตัวนำทั้งสอง ภายหลังจากที่สัมผัสแล้ว จะมีจำนวนเท่ากับประจุไฟฟ้า ทั้งหมดก่อนเริ่มต้นสัมผัสครับ อันนี้เป็นไปตามอะไรครับ เป็นไปตามกฎอนุรักษ์ประจุไฟฟ้านั่นเอง ที่เราเรียนมาแล้วในครั้งที่แล้วนะครับ วิธีที่สามครับ การเหนี่ยวนำ การเหนี่ยวนำต้องทำอย่างไร นักเรียนสามารถดูได้จากคลิปวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะครับ ที่มีให้เรานะครับ อ่านักเรียนลองดูครับ การเหนี่ยวนำตัวนำที่มีประจุเป็นกลาง ให้เป็นตัวนำที่มีประจุเป็นลบนะครับ ทำสิ่งแรกครับ เรามีวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ เราวางไว้บนฉนวนเพื่อไม่ให้เกิดการถ่ายเทนะประจุนะครับ เสร็จแล้วนำอะไรครับนำวัตถุตัวนำที่มีประจุเป็นบวกครับ อิสระเป็นบวกนะครับนำมาไกลๆครับ จะเกิดอะไรขึ้น มันจะดูดเอาประจุลบมาอยู่ด้านใกล้ครับ และผลักเอาประจุบวกออกไป เมื่อเรานำสายดินมาต่อครับ ประจุลบจากดินก็จะไหลขึ้นมาจับกับประจุบวกที่อยู่ในวัตถุของเรา หลังจากนั้นเมื่อเรานำออกครับ ประจุลบก็จะกระจายออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ตัวนำที่มีประจุไฟฟ้าเป็นลบมาครับ ต่อมาการเหนี่ยวนำ ที่เป็นกลางให้เป็นตัวนำที่มีประจุเป็นบวกครับ ทำเหมือนเดิมครับนำวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้า มา หนึ่งอันนะครับ เสร็จแล้ว นำ วัตถุที่มีประจุอิสระเป็นลบครับ นำมาใกล้ครับเมื่อนำแล้วเข้ามาใกล้จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อนำเข้ามาใกล้ก็จะเกิดการดึงดูดและแรงผลักครับ ดูดเอา อนุภาคบวกออกมา และผลักเอาอนุภาคลบหรือประจุลบออกไปนะครับเมื่อเราต่อสายดินครับประจุลบก็จะไหล ลงไปสู่ดินนะครับเมื่อเราตัดสายดินออก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็จะได้ตัวนำที่มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆครับในการทำให้ วัตถุที่เป็นกลางไฟฟ้าเกิดประจุไฟฟ้าเป็นบวกหรือเป็นลบ เราเรียกวิธีการนี้ว่าการเหนี่ยวนำครับ มาสรุปกันสักนิดนะครับอันแรกครับประจุไฟฟ้าอิสระที่ตัวนำได้รับนะครับจะเป็นประจุไฟฟ้าชนิดตรงข้ามกับชนิดของประจุไฟฟ้าบนวัตถุที่ใช้เหนี่ยวนำครับต่อมาขอครับ วัตถุที่มีประจุไฟฟ้าที่ใช้เป็นตัวนำจะไม่สูญเสียประจุไฟฟ้าเลยครับหมายความว่าตอนมามาเท่าไหร่ตอนกลับก็กลับไปเท่านั้นครับมาดูอีกวิธีการหนึ่งครับอันนี้เป็นการเหนี่ยวนำให้เกิดประจุไฟฟ้าอิสระ ชนิดเดียวกันกับวัตถุที่ใช้เหนี่ยวนำครับเรามีการนำมาดัดแปลงนิดหน่อยครับ อันแรกครับเรานำวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้า สองชิ้นครับมาติดกันวางติดกันนะครับต่อมานำวัตถุที่มีประจุอิสระครับตามที่เราต้องการสมมุติถ้าเราต้องการ ตัวนำที่มีประจุเป็นบวกเราก็นำวัตถุอิสระที่มีประจุเป็นบวกครับอันนี้ตัวอย่างนะครับเราจะนำวัตถุอิสระที่มีประจุเป็นบวกเข้ามาใกล้ เมื่อเข้ามาใกล้นะครับก็จะดูดประจุลบมาใกล้ใช่ไหมครับและผลักประจุบวกออกไปครับหลังจากนั้นแยกตัวทรงกลมทั้งสองออกจากกันครับต่อมานำ วัตถุที่ใช้เหนี่ยวนำครับออกมาครับแค่นี้ครับเราก็จะได้วัตถุที่มีประจุอิสระตามที่เราต้องการแล้วครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับนี่คือการทำให้วัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับเกิดประจุอิสระ ลองดูจากตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หนึ่งครับถ้าจับแท่งโลหะถูกับผ้าขนสัตว์ผลที่เกิดขึ้นคือถ้าสมมุติว่าเราถือว่าคนเป็นตัวนำ และยืนเท้าเปล่าบนพื้นนะครับ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับหนึ่งครับจะเกิดประจุอิสระบนแท่งโลหะและผ้าขนสัตว์สองจะเกิดประจุอิสระบนแท่งโลหะแต่ไม่เกิดประจุอิสระบนผ้าขนสัตว์ สามจะไม่มีประจุอิสระบนแท่งโลหะแต่จะเกิดประจุอิสระบนผ้าขนสัตว์สี่จะไม่เกิดประจุอิสระบนแท่งโลหะและผ้าขนสัตว์ คำตอบคืออะไรครับ อ่านนักเรียนมาดูครับถ้าเราจับแท่งโลหะถูกับผ้าขนสัตว์ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเกิดการถ่ายเทประจุระหว่าง โลหะกับผ้าขนสัตว์ผ้าขนสัตว์มี ตัวเลขน้อยนะครับสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่าย ส่วนโลหะตัวเลขมากกว่านะครับ ก็จะมีประจุเป็นลบครับผ้าขนสัตว์มีประจุเป็นบวก แต่นักเรียนดูครับตามวงเล็บครับคนถือว่าเป็นตัวนำและยืนเท้าเปล่าบนพื้นเราจะพบว่า เมื่อเกิดประจุบนแท่งโลหะก็จะเกิดการถ่ายเทไปสู่คนครับ ดังนั้นข้อนี้ เราจึงตอบเป็น จะมีประจุอิสระบน ผ้าขนสัตว์เท่านั้นแต่ไม่เกิดบน โลหะครับตัวอย่างที่สองครับเมื่อนำสารกอมาถูกับสารขอพบว่าสารกอมีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้น สารกอต้องเป็นสารประเภทใดครับหนึ่งครับตัวนำสองฉนวนสามกึ่งโลหะและสี่โลหะครับคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือฉนวนครับเพราะว่าในการสร้างประจุไฟฟ้าจากตัวนำสองชนิด ที่นำมา ขัดสีกันทั้งสองชนิดต้องเป็นฉนวนครับเพราะว่าจะทำให้ ประจุเคลื่อนที่ได้ยากและคงอยู่ได้ครับ ตัวอย่างที่สามครับ ให้ลำดับเหตุการณ์จากกถึงจ ดังแสดงในรูปโดยเริ่มต้นที่กตัวนำทรงกลมไม่มีประจุข้อใดกล่าวถึงเหตุการณ์นี้ได้ถูกต้องที่สุดครับ อ่านั่นเลยลองดูครับในภาพกนะครับก็คือไม่ได้ต่อสายดินนะครับมีวัตถุอยู่เฉยๆนะครับ ต่อมาภาพขอครับ เรานำประจุบวกมาแล้วใช่ไหมครับเมื่อเรานำประจุบวกมาประจุบวกจะดูดประจุลบและไล่ประจุบวกไปอีกฝั่งใช่ไหมครับ ต่อมาภาพคอคือเราต่อสายดินนะครับเมื่อเราต่อสายดิน ก็จะทำให้ประจุอะไรไหลลงไปครับ ประจุลบไหลขึ้นมาเพื่อจับประจุบวกนะครับประจุลบนะครับ ก็จะไหลขึ้นมาเพื่อจับ ประจุบวกที่อยู่บริเวณนี้นะครับ และประจุลบอยู่บริเวณนี้ เมื่อเราตัดสายดินออกครับก็จะเหลือแค่ประจุ ลบเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อนำออกก็จะมีแค่ประจุ ลบนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ ข้อไหนตอบถูกครับดูครับหนึ่งครับเหตุการณ์คอและจอ ตัวนำทรงกลมมีประจุบวกครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ สองครับเหตุการณ์คอและจอตัวนำทรงกลมมีประจุเป็นลบ อันนี้ใช่ไหมครับคอมีประจุเป็นลบ จอมีประจุเป็นลบข้อนี้ตอบข้อ สองครับอ่ะลองดูข้อสามครับว่าถูกไหมเหตุการณ์ขอและงอตัวนำทรงกลมไม่มีประจุสุทธิไม่ใช่นะครับ ต่อมาสี่ครับเหตุการณ์คอตัวนำมีประจุเป็นลบและเหตุการณ์จอมีตัวนำมีประจุเป็นบวกก็ไม่ใช่นะครับเพราะข้อนี้จึงตอบข้อสองครับ ต่อมามาดูตัวอย่างที่สี่ครับ มีวัตถุชิ้นหนึ่งเป็นกลางทางไฟฟ้าครับต้องการ ให้วัตถุชิ้นนี้มีประจุเป็นลบด้วยการเหนี่ยวนำต้องทำอย่างไรทำอย่างไรครับอ่ะลองดูนะครับอย่างแรกครับ ก็นำวัตถุที่เราต้องการนะครับ ตัวนำที่เราต้องการมา ถ้าเราต้องการทำให้วัตถุชิ้นนี้มีประจุเป็นลบต้องนำตัวเหนี่ยวนำต้องมีประจุเป็นอะไรครับ ตัวเหนี่ยวนำต้องมีประจุเป็นบวกครับ นี่เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็นำตัวเหนี่ยวนำที่มีประจุเป็นอะไรมาครับ เป็นบวก มาเหนี่ยวนำนะครับเมื่อประจุตัวกลางที่เหนี่ยวนำมีประจุเป็นบวก ขั้นต่อมาที่เกิดขึ้นคือ มันก็จะดูดประจุอะไรมาครับ ประจุลบและดันประจุ บวกมา ขั้นต่อมาสิ่งที่เราทำคือ ขั้นต่อมานะครับสิ่งที่เราทำคือก็นำมาตัวนี้นะครับ ภาพเดิม เราก็นำมาต่อ สายดินครับ เมื่อนำมาต่อสายดินประจุลบก็จะ วิ่งขึ้นมานะครับ มาจับกับประจุบวก สุดท้ายเรา ตัดสายดินออกครับ ตรงนี้จะมีเหลือแค่ประจุ ลบนะครับแล้วก็ นำสายดินออกมาอันนี้ก็คือ ขั้นตอนนะครับที่ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำเกิดเป็นประจุเป็นลบนะครับเชื่อว่านักเรียนคงได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ การทำให้วัตถุที่เป็นกลางไฟฟ้า เกิดประจุไฟฟ้ามากขึ้นทบทวนครับทำได้สามวิธีครับหนึ่งการขัดสีนะครับสองคือการนำวัตถุที่มีประจุอิสระมา สัมผัสวัตถุตัวนำที่เราต้องการนะครับสามคือการเหนี่ยวนำและในครั้งหน้าครับเราจะมาเรียนกันต่อครับ เรื่องอุปกรณ์ตรวจประจุไฟฟ้าหรือที่เราเรียกกันว่าอิเล็กโทรสโคป สำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับครับสวัสดีครับ